สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องน้องนางฐานิตา Channel ค่ะ มื้อนี้เฮากะสิ มื้อนี้เป็นวันหยุดมื้อที่สองของนางนะคะ อีแม่เพิ่นกลับมาก็เลยหยุดสองมื้อนะคะ นี่อันนี้จะเป็นจุดอยู่เฮือน บูชาปู่ศรีสุทโธนะคะ แล้วก็แม่ย่าปทุมมานะคะ แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ปู่ศรีสุทโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา แล้วก็เราจะไปดูคุณแม่นะคะ อิหยังแม่ พัดลมหน่อยบ่ เอาแม่ อันพอเราเปิดให้แอปเปิลอยู่
ว้าย
นี่อีแม่
แม่จะเสียหยัง
เออ มากับเมีย <laughs> ฮ้อนเนาะ นี่ เราจะทำเมนูหยังแม่
นึ่ง
นึ่งอะไรคะ
นึ่งปลา
ว้าว
ปลาหนู ปลาหนู ปลาหนู
ปลาหนู ปลาหนู
ปลาโบราณ
ปลาโบราณนะคะ เป็นปลาหนูนะคะ
หน้าเหมือนหนูเลย
<laughs>
หน้าคือหนู
หน้าหนู ปลาหนู เคยได้ยินบ่จ้า ปลาหนูเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นปลาซวยหนู
ปลาซวยหนูนะคะ หรือปลาซวยหนูเนาะแม่ โอ้ย พัดลมบ่ เดี๋ยวหนูไปเอาอยู่ในห้อง
นึ่งปลานิลใส่น้ำนี่ เห็นไหมนี่
ใส่แม่ มีปลานิลนำนะคะ นี่ มื้อแลงจะได้กินปลานิลนึ่งนะคะ โอ้ ว้าว นี่ ปาด มาโตใหญ่แท้ โตใหญ่ส่ำหน้าเจ้าเลยแม่ อีแม่นะคะ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้อีแม่ก่อน อีแม่ฮ้อนนะคะ เพราะว่าอีพ่อเอาพัดลมไปเปิดให้หมา แม่เราเลยบอกว่า ระหว่างหมากับคนเอาหยังพะนะวะ นางสิมาเอาพัดลมไปให้คุณแม่ ในห้องก็จะมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาพัดลมก่อน เดี๋ยวสิปิดอันห้องก่อน ชิบ เห็นบ่ มืดๆ นี่แหละ สวยในความมืดนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิดพัดลมให้อีแม่ก่อน เอาพัดลมมาเปิดให้คุณแม่ ผู้ใดมาหา
แม่เขา
เย็นบ่แม่
เอา
เอาบ่ เอาไปเลย เอาไปเลย ไปเปิดให้แอปเปิลเลย เอาไปโลด ไปเปิดให้มันโลดเลยโตนมัน เอาไปโลด
มันฮ้อน มันฮ้อน ไปเปิดให้มันเลย
แอปเปิลก็คือน้องหมานะคะ หมาเฮาเอง ปาเมียมาเลย ปาเมียมาเลยอ้าย ใจบ่ ใจบ่ ลับลับล่อล่อ น้องละว่ามันเชย หลายแฮงนี่ปลาแห้งกะมีนะคะ อู้หลาย น้องชายไปหามานะคะ
นี่ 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 เดี๋ยว
ได้แม่
เดี๋ยวจะพลิก เดี๋ยวจะพลิกปีนน้ำมันให้เบิ่ง
นี่ บ่อึดนะคะ นี่ ปลาแห้งกะหลายนะคะ น้องชายไปหานะคะ เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ปลาแห้งก็มีนะคะ นี่ หลายคัก เบิ่งอีแม่ยิ้มหวาน ไปไป มันสิบ่แล้ว เฮ็ดแนวกิน <laughs> ปาเมียมาเลย ปาเมียมาเลยอ้าย ใจบ่ ใจบ่ ปาดแม่ เหี่ยเจ้าคือออกหลาย
โอ้ย แม่ก็เป็นคนฮ้อนเนาะ
แม่นบ่ สวัสดีนะคะ แม่เจ้าเย็นบ่นี่ เปิดพัดลมให้ มาดูวิธีนะคะ วิธีเอียบปลา ใส่หยังก่อนแม่
เอา อันนี้ก็ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำปลาแล้วก็ชูรส
ใส่เกลือนะคะ น้ำปลากับชูรส อีหยังแก้วอีหยังนั่นน่ะ
อุ้ย
อยู่ข้างๆ อะน่ะ
น้ำมิม น้ำมิม น้ำมิม
น้ำมิมอีกแล้วนะคะ นี่
อยากบ่
แม่
อยากบ่จ้า
ส่วน FC เพิ่นมากินนะ
มากินนึ่งปลาตำแจ่วบักพริกดิบเห็นไหม นี่
ว้าว แจ่วบักพริกดิบก็มีนะคะ ไปแม่
นี่ แต่ว่ายังไม่ได้คั่วนะ
ว้าว ป๊าด กินมื้อนี้สิบ่แสบดาก
โอ้ย อันนี้มันไม่แสบ นี่ อันนี้จังสิแสบนี่
อิหยัง
นี่จังสิแสบ
แม่
อันนี้แสบของแท้
ปาเมียมาเลย ปาเมียมาเลยอ้าย สิมีนางนะคะ มีแม่นะคะ แล้วก็มีคุณปูวิว
ยกสองนิ้วเลยไหมล่ะ ชูสองนิ้ว
สองนิ้วเนี่ยปู
สองนิ้ว
สองนิ้วเร็วๆ ชูก่อน สู้ๆ เร็วๆ สู้ๆ ของสิ สู้ๆ เร็วๆ สู้ๆ
ยกขึ้นสองนิ้ว
ยกขึ้น ชูก่อน ชูนิ้วก่อน บ่พะนะ
โอ้
ปูแล้วเขินนะคะ สิมีนาง อยู่บ้านก็สิมีนางนะคะ พ่อแม่นะคะ แล้วก็หลานนะคะ แล้วก็น้องชายนะคะ ปู โอเค คลิปนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยว <laughs> นึ่งแล้วแล้วค่อยสิเอาลงให้เบิ่งนะคะ ว่าอีแม่เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ มาเด้อจ้า กินนึ่งปลานะคะ มากินนึ่งปลา
กินง่ายบ่ กินน้ำผึ้งอะ
ได้กินง่ายบ่บุพะนะ อีแม่ว่ากินน้ำผึ้งไปแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ